บอกว่ามันมีของในนี้ทั้งหมดมีทั้งหมดสี่ชิ้น อันนี้ test ที่เอาไว้ตรวจ เอาถอดไหมไม่ไม่ต้องดีกว่า อันนี้ test ที่เอาไว้ตรวจเนาะ เดี๋ยวเอาขึ้นมาเองเพราะอยู่นิ่งๆ อันนี้ buffer หลังตรวจแล้วอ่ะเราจะต้องเอาก้านมาจุ่มในนี้ อันนี้หลังก้านจุ่มเสร็จแล้วนั่นเป็นจุกหัวใส่ buffer เพื่อจะหยอดเนาะ แต่เนี้ยแล้วก็อันนี้ก้าน ตัวก้านเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่มีหัว เห็นไหม หัวอันนี้เป็นตัวที่เอาไปจุ่มใส่จมูก แล้วในหัวเนี่ยหลังจากนั้นก็เป็นก้านจับ ระหว่างไอหัวจุ่มใส่จมูกเนี่ยกับก้านจับเนี่ยมันจะมีข้อต่อเล็กๆตรงนี้ เราจะต้องใส่ให้ไปลึกถึงเท่านี้ พอใส่เข้าไปเสร็จ ต้องหมุนทั้งหมดสามครั้งในโพรงจมูก และระหว่างทางที่ออกมาให้หมุนอีกสามครั้ง แล้วค่อยถือว่าทำสำเร็จ ถ้าสามารถทำได้สองข้างเลยยิ่งดี แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ไม่เป็นไร ข้างเดียวก็ได้ แต่นี้จะเริ่มตรวจเนี่ย เราต้องเปิด test kit นี้ไว้ รอก่อน โอเค มันยังไม่หมดอายุเนาะ โอเค test kit หน้าตาแบบนี้นะ เวลาหยด หยดเข้าไปสามหยดตรงตำแหน่งนี้นะคะ เริ่มแล้วนะ คนที่จะตรวจใส่ก้านเนี่ยเข้าไปเองเนี่ย เวลาจะตรวจเนี่ย ต้องเงยหน้าขึ้นไป แล้วแหย่ไม้ให้ตั้งฉากกับหน้าผาก เวลาแกะให้แกะด้านที่ไม่ใช่เป็นที่ส่วนที่จะเข้าจมูก ให้แกะด้านที่เป็นปลายที่จะจับแบบนี้นะ โอเค แล้วก็ดึงออกมา แต่เนี้ยพอจะตรวจ ให้เปิดหน้ากากออก แล้วให้เหลือจมูกไว้ นี่อ้อยก็ไม่เคยทำให้ตัวเองนะครั้งแรกในชีวิต ถึงยังอ่ะ มาดูให้หน่อยอ้อยใส่อีกข้างหนึ่งด้วยนะ โอ้ยแสบ เมื่อกี้ถึงไหม พอเห็นถึงตรงนี้ไหม ถึงเนาะ พ่อบอกอ้อยด้วยนะ ว่ามันถึง โอ้ยแสบ ใส่อีกข้างหนึ่งนะ ถึงยัง
ยัง
ถึงยัง
ยัง โอเค
อืม โอ้ยแสบ เสร็จแล้วให้เปิด buffer อันนี้ โอ้ยน้ำตาไหล ขอโทษนะ ควรเตรียมทิชชู่อยู่ข้างๆอยู่นะ เปิด buffer อันนี้นะ ทำแยกเองก็ยากเหมือนกันนะ แล้วจุ่มไม้ลงไป เห็นไหมว่าน้ำมันจะเข้าไป ดันนี่ขึ้นมาให้มันท่วม บีบ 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 แล้วก็หมุน สักสิบที ยี่สิบทีก็ได้ ให้เหมือนกับว่าสิ่งที่เราตรวจอ่ะ มันละลายเข้าไปในน้ำเนี้ย เอา เอาแบบเอาให้สาแก่ใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาบีบอีกทีนึง โอเค พอบีบเสร็จแล้วก้านนี้ทิ้งไป ใส่เข้าไปในนี้ มันจะได้ไม่คอนทามิเนต หรือไม่ก็ทิ้ง ทิ้งไปใน อ่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่จุกเข้าไป เอาหัวตรงนี้ขึ้นมาอย่างนี้ อ่ะ อย่างนี้นะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่หยดเข้าไป เห็นปะ เห็นไหม อ้อยดึงขึ้นมาไหม เห็นปะ หนึ่ง สอง สาม โอเค รอ แล้วมันก็จะค่อยๆไหลไป อ่ะพออ่ะ อันนี้พอตรวจแล้วนะ เราจะแปลผลที่ สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้มันจะมีตัว C กับตัว T ทุกครั้งที่ตรวจเนี่ย มันจะถ้าเกิด test เนี้ยเป็น test ที่ยังใช้งานได้ ตัว C จะต้องขึ้นเสมอ อันนี้เป็นการบอกว่า test นั้นน่ะปกติดี ยังทำงานได้ปกติ ส่วนตัว T เนี่ยไม่ขึ้นคือดีแล้ว คือไม่มีการติด covid แต่ถ้าขึ้นตรงตัว T เหมือนกับตัว C คือเป็นสองขีดอย่างเงี้ยค่ะ แปลว่าติด covid ต้องไปตรวจเพิ่มด้วยการ พี ซี อาร์ แล้วก็ต้องแยกตัว แล้วก็ต้องไม่มาทำงาน โอเค แต่เนี้ยไม่ว่าคนติดหรือคนไม่ติดเนี่ย การถ้าคนยิ่งคนติดเนี่ย ไอตัวเนี้ยตรงตรงเนี้ยเป็นตำแหน่งที่ปนเปื้อน คือเราสามไอเนี้ยมันสามารถแพร่ไปสู่คนอื่นได้อีก เพราะฉะนั้นเวลาทิ้งเนี่ยหลังจากจิ้มจมูกแล้วเนี่ยต้องเอาไม้สอดกลับเข้าซองแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าให้ดีก็เอาสกอตเทปปิดอย่างนี้ มันจะได้ไม่ปนเปื้อนกับคนที่เข้ามาเก็บขยะ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าปกติถ้าจะทิ้งที่ทำงานมันจะมีถุงแดง แต่ถ้าเราไม่มีถุงจริงๆอ่ะ เราก็ทิ้งในถุงขยะ แล้วก็ผูกปิดปากถุงให้เรียบร้อย เขาจะได้ไม่ต้องมาโดนสารคัดหลั่งของเรานะคะ โอเค